อ่ะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ข้อแปดถามว่าถ้าจำนวนสับเซตของ A มีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวแล้ว A มีสมาชิกกี่ตัวนะคะข้อนี้เรารู้ว่าจำนวนสับเซตมันคือสองยกกำลัง n แปลว่าสองยกกำลัง n ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะอยากรู้ว่า n คือ A เนี่ยมีสมาชิกกี่ตัวเราก็ดูว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคือสองคูณกันกี่ตัวนะคะมันคือสองคูณกันเจ็ดตัวได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดข้อนี้ตอบเจ็ดนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปเขาบอกส่วนที่แรงเงาของแผนภาพคือข้อใดนะคะคือที่เป็น A ลบ B ลบ C นะคะสังเกตว่าทั้งกขคงเนี่ยรูปจะออกมาเป็นลักษณะเดียวกันไหม ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องทำทีละข้อนะคะเราลองดูข้อแรกถ้าเรายังสับสนกับพื้นที่เราใส่ตัวเลขลงไป นะอย่างนี้แปลว่าแปลว่าไงลูก A คือพื้นที่ตรงนี้เลขหนึ่ง สอง สาม B คือเลขสามกับเลขสี่และ C คือเลขสองข้อใดหมายถึง A ลบ B ลบ C เพราะฉะนั้นเราทำไปทีละอย่างนะคะ A A ก็คือหนึ่ง สอง สามใช่ไหมลูกคือพื้นที่ตรงนี้ค่ะหนึ่ง สอง สามลบในวงเล็บ B B คือเลขอะไรลูกเลขสามกับเลขสี่ใช่ไหมคะ B คือตรงนี้เลขสามกับเลขสี่ลบ C C ก็คือเลขสอง C คือเลขสองนะคะแล้วก็ทำจากข้างในไปอ่ะสาม สี่ลบสองแปลว่าไม่มีตัวลบแปลว่าตรงนี้เหลืออะไรคะลูกเหลือสาม สี่เลยนะคะทีนี้หนึ่ง สอง สามลบสาม สี่ตัวไหนซ้ำกันตัดทิ้งดูว่าเหลืออะไรเหลือหนึ่งกับสองแปลว่าข้อนี้ถ้าจะถูกต้องระบายตรงเลขหนึ่งกับเลขสอง ซึ่งตอนนี้มันระบายแค่เลขหนึ่งมันก็เลยไม่ถูกต้อง โอเคไหมลูกเข้าใจวิธีคิดไหมคะอ่ะต่อไปช้อยที่ ขอไข่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะหา A ลบ B ลบ C ใช่ไหมลูก A คืออะไรฮะ A คือตรงนี้หนึ่ง สอง สาม ลบ B คือตรงไหนเอ่ย B คือตรงนี้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ลบ C C คือเลขสองนะคะแล้วเราก็ทำจากในวงเล็บไปก่อน สองตัดทิ้งเหลือแค่อะไรลูกเหลือสาม สี่ต่อไปหนึ่ง สอง สามลบสาม สี่ตัวไหนซ้ำตัดทิ้งคือเลขสามเหลือแค่หนึ่ง สอง แปลว่าถ้าข้อนี้จะถูกต้องระบายตรงเลขหนึ่งกับเลขสอง ซึ่งไม่ใช่เห็นไหมคะ ทำอย่างนี้ลูกต่อไปคอควายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้แบ่งพื้นที่ได้เป็นห้าส่วนนะคะ A คือเลขอะไรลูก A คือเลขอะไรคะ หนึ่ง สอง สามลบ B B ล่ะลูก B คือตรงนี้สอง สาม สี่ ห้า ลบ C C คือเลขสาม สี่นะคะเอาละ การลบทำยังไงนะลูกตัวไหนซ้ำกันตัดทิ้งสาม สี่แปลว่าเหลือเลขสองกับเลขห้าต่อไปหนึ่ง สอง สามลบสอง ห้าตัวไหนซ้ำตัดทิ้งคือเลขสอง แปลว่าเหลืออะไรลูกเหลือหนึ่งกับสามเรามาดูซิอ้าวหนึ่ง สามพอดีเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อหก ไงผ่านมาเก้าข้อแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สิบ ข้อสิบนะคะ ข้อสิบบอกให้ A แทนเซตเราอ่านโจทย์คร่าวๆก่อนนะคะ A เป็นเซตของจำนวนคี่ที่มากกว่าสามน้อยกว่าสิบหกมากกว่าสามน้อยกว่าสิบหก B เป็นจำนวนที่มากกว่าหนึ่ง แต่น้อยกว่าสิบสี่ นะคะ ข้อใดเป็นจำนวนสมาชิกของ A ลบ B A ลบ B อ้าวข้อนี้ให้ A ให้ B มาเลยให้มาแล้วลูก A กับ B มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกจำนวนสมาชิกว่า A ลบ B มีสมาชิกกี่ตัวเอา A ตั้งลบ B ออกตัวไหนซ้ำกันตัดทิ้ง ซ้ำกันตัดทิ้งอ้าวเหลืออะไรลูกเหลือเก้ากับสิบห้าบางคนบอกทำไมในช้อยไม่มีเก้ากับสิบห้าเพราะเขาถามหาอะไรคะลูกจำนวนจำนวนเราต้องบอกว่ามีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะคะข้อนี้มีสองตัวใช่ไหมคะมีสองตัวก็คือเก้ากับสิบห้า เลขสองนี้ไม่เอานะคะดูว่ามีอะไรเหลือในตัวตั้งนะอย่าลืมก็คือมีอะไรเหลือใน A คือเก้ากับสิบห้านั่นเองเหลือสองตัว ต่อไปข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดบอกว่าให้ A มา ข้อนี้ขอใช้คุณเวนออยเลอร์มาช่วยหน่อยนะคะคุณเวนมาช่วยที อันนี้เซต A เซต B โจทย์ถามว่า B คือเซตใด B คือเซตใดเวลาเติมแผนภาพถ้าเราเติมได้เติมจากตรงที่มันซ้ำกันที่สุดก่อนนะคะอันนี้ซ้ำกันที่สุดคือ A intersect B เป็นหนึ่งกับสามอ่า ต่อไปโจทย์ให้ A มา A คือหนึ่ง สอง สาม หกเรามีหนึ่งกับสามแล้วลูกเพราะฉะนั้นเราเหลืออะไรคะสองกับหก โจทย์ให้อะไรมาอีกลูก A union B union B คืออยู่ใน A หรืออยู่ใน B ก็ได้หรือคือ union นะคะหรือคือ union มันมีแล้วหนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม หกมีแล้วเพราะฉะนั้นเหลืออะไรลูกเหลือสี่กับแปดเหลือสี่กับแปดโจทย์ถามว่า B คืออะไรตัวเองอย่ามาคาดลาดตอบข้อนี้นะเขาถามว่า B คือเซตไหนเพราะฉะนั้น B จะต้องเป็นตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สาม สี่ แปดอันนี้คือ B กากอไก่ อย่าหลงกลนะ ข้อนี้อย่าหลงกลนะฮะ ต่อไปข้อ สิบสอง ข้อใดคือ A union B ลบ C ให้แผนภาพมาใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวเองจะทำเหมือนข้อนี้ก็ได้นะคะ แทนลงไป แทนลงไปว่ามันคือพื้นที่ตรงไหนนะคะหรือจะถ้าทำคล่องๆบ่อยๆแล้วเนี่ย ตัวเองก็จะรู้ว่ามันคือพื้นที่ตรงไหนเลย คิดยังไง A union B ก็คือ A กับ B รวมกัน A กับ B รวมกัน แต่ลบ C ออกคือไม่เอา C ไม่เอา C นะคะลบ C ออกคือไม่เอา C เพราะฉะนั้นข้อนี้อาจจะใช่ ข้อนี้อาจจะใช่ ข้อนี้ไม่ใช่แน่นอน เพราะอะไรมี C ตรงนี้ มันบอกลบ C แปลว่าต้องไม่เอา C นะลูกนะ อันนี้ล่ะ มี C อยู่ตรงนี้ โอ้ อันนี้ก็ไม่ใช่แน่นอนนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้คือกอไก่กับคอควาย ทีนี้ตรงไหนคือ A union B แล้วไม่เอา C เด็กๆดูสิคะลูก A union B แปลว่าต้องมีทั้ง A ทั้ง B ใช่ไหมลูก ต้อง A B แต่ไม่เอา C ต้อง A B แต่ไม่เอา C เพราะฉะนั้นข้อไหนคะ ข้อคอควาย คอควาย คือมี A B แต่ไม่เอา C แปลว่าไม่เอาตัวที่อยู่ใน C ไม่เอาตรงนี้ โอเคไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้อนี้ผิดยังไง เพราะไม่มี A B นะคะ มันจะคิดแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ ต่อไปข้อ สิบสาม ข้อ สิบสาม บอกว่าไง ข้อ สิบสาม บอกว่ากำหนดให้ A เป็นเซตนี้ B C ให้มา ถามหาเหมือนเดิมลูก ถามหาจำนวนสมาชิกของเซตนี้ B intersect C ลบ A ว่ามีกี่ตัว เพราะเราต้องรู้ว่า A B C มีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ อ่ะ มาดูไปทีละอัน เซต A คือตัวนี้ลบตัวนี้ ลบทำยังไงนะลูก ตัวไหนซ้ำตัดทิ้ง ตัดเลขหนึ่ง ตัด B เหลืออะไรในตัวตั้งนะคะ เหลือสองใช่ไหมลูก เหลืออะไรอีกคะ เหลือ A เหลืออะไรอีกคะ เหลือ D เอา C มาไหม ไม่เอานะ เพราะมันอยู่ในตัวลบนะคะ ต่อไปเซต B คือ สอง สาม C union สอง สาม สอง B D union คือหรือ ก็คือ สอง สาม B C D อยู่ในเซตไหนก็ได้ เอาหมด ต่อไป C คือ intersection intersection คือเอาตรงที่ซ้ำกัน ตัวไหนซ้ำกันบ้างลูก เลขสามซ้ำ B ซ้ำ แค่นี้เนาะ แปลว่าตัวนี้จะเป็น สาม กับ B นะฮะ มันต้องรู้ก่อนว่าคือเซตไหนบ้างนะคะ อ่ะ ต่อไปเขาหาจำนวนสมาชิกของ B intersect C ลบ A นะ แปลว่าเอาตัวที่ซ้ำนะคะของ B กับ C ลบ A เราหา C ลบ A ก่อน เอา C ตั้งลบ A นะคะ คู่นี้นะลูก C กับ A อืม ตัวไหนโดนลบไหม ไม่มีตัวซ้ำกันเลย ถ้าไม่มีตัวซ้ำแปลว่า C ลบ A ก็จะเหลือ C ที่อยู่ในตัวตั้ง ก็คือ สาม กับ B นะคะแล้วเอา B มา intersect กับ B ครูขอเขียนตรงนี้เลยนะคะ B ยกมาก็จะเป็น สอง สาม B C D อ่ะตัวไหนซ้ำกันบ้าง สาม ซ้ำ โอ้ขอเปลี่ยนสีขอเปลี่ยนสี สาม ซ้ำ B ซ้ำเนี่ยคือ intersect กันเพราะฉะนั้น intersect แล้วได้สองตัวคือสามกับ B เขาถามว่ามีกี่ตัวมีสองตัวก็กาข้อคอควายกาข้อคอควาย โอเคไหมเอ่ยอันนี้ข้อสิบสามนะฮะ ต่อไปข้อ สิบสี่โอ้โจทย์ยาวจังเลยเหมือนยาวเหมือนยาวฮะยิ่งโจทย์ให้ข้อมูลมาเยอะยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อสิบสี่มาดูครอบครัวแห่งหนึ่งมีหกสิบครอบครัวในการสำรวจหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะมีอาชีพสามอาชีพนี้ ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์โจทย์บอกสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ครอบครัวทำนา ทำสวนอีกสามสิบ ทำนาและทำสวนแปด ทำนาและเลี้ยงสัตว์ยี่สิบสามทำสวนและเลี้ยงสัตว์ยี่สิบทำนาอย่างเดียวหกเขาถามว่ามีกี่ครอบครัวที่ประกอบสามอาชีพ สามอาชีพถ้าครูเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์ข้อนี้ก็จะได้อะไรลูก สาม อ่ะ สมมุติครูให้ตรงนี้เป็นทำนา ตรงนี้เป็นทำสวน และตรงนี้เป็นเลี้ยงสัตว์ โฟกัสตรงนี้ก่อนนะคะโจทย์ให้มีกี่ครอบครัวที่ประกอบทั้งสามอาชีพแปลว่าตรงนี้ใช่ไหมลูกตรงนี้เนาะโจทย์ถามหาตรงนี้ครูให้ตรงนี้เป็นตัวแปรละกันให้เป็น A ละกันนะคะ อืมเวลาเราเติมโจทย์ถามว่าถามหา A เลยนะคะเพราะเราจะพยายามสร้างสมการที่มันเกี่ยวกับ A ให้ได้มาดูตรงนี้ ทำนากับทำสวนโจทย์ให้มาไหมนี่ไงทำนากับทำสวนแปดครอบครัว พอทำนากับทำสวนตรงนี้แปดครอบครัวตรงนี้ A แปลว่าตรงนี้เป็นอะไรคะแปดลบ A แปดลบ A เราก็เติมลงไป ต่อไปทำนากับเลี้ยงสัตว์ มาดูซิทำนากับเลี้ยงสัตว์มียี่สิบสาม ทำนากับเลี้ยงสัตว์คือตรงนี้นะลูกมียี่สิบสามตรงนี้ A แปลว่าเหลือให้ตรงนี้คือยี่สิบสามลบ A ทีนี้โจทย์ให้มาอีกว่าทำนาอย่างเดียวหก ทำนาอย่างเดียวคือตรงนี้หก ทำไมอันนี้ครูจะไม่ไปโฟกัสตรงทำสวนกับเลี้ยงสัตว์นะคะเพราะว่าตรงนี้คือทำนา แล้วโจทย์ให้ทำนาอย่างเดียวมาไหมลูกนี่โจทย์ให้ว่าทำนาอย่างเดียวมีอยู่สามสิบสี่ครอบครัวนะคะให้ทำนาอย่างเดียวมาแล้วว่าสามสิบสี่ครอบครัวเพราะเราจะโฟกัสแค่ตรงทำนาอย่างเดียวนะคะเพราะเราจะมาสร้างสมการจากตรงนี้แปลว่าหกรวมกันกับแปดลบ A บวกกับยี่สิบสามลบ A แล้วบวก A ต้องได้เท่าไหร่คะต้องได้เท่าทำนายอย่างเดียวนะคือได้เท่ากับสามสิบสี่ งั้น เห็นไหมคะครูไม่ได้ไปยุ่งกับส่วนประกอบอื่นสวนกับเลี้ยงสัตว์ยี่สิบครูไม่เอามาใช้นะคะครูดูว่าตรงไหนมันจะง่ายกับกับเรานะคะแก้สมการลบ a บวก a หมดไปค่ะ ยังไงต่อลูกยังไงต่อคิดเลขนะฮะ หกกับแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่กับยี่สิบสามเป็นสามสิบเจ็ด เป็นสามสิบเจ็ดลบ a เท่ากับสามสิบสี่ ลบ a มาด้านนี้ก็เป็น a ตรงนี้ก็เป็นสามสิบเจ็ดลบสามสิบสี่เพราะฉะนั้น a เดียวเป็นเท่าไหร่คะ a เดียวเป็นสามโอเคไหมเห็นไหมฮะได้ละ คำตอบ a เดียวเป็นสาม ไม่ยาก อ่ะขอข้อสิบห้าอีกข้อหนึ่งนะคะขอข้อสิบห้าอีกข้อหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้ลบออกก่อนขอลบออกก่อนแล้วกันนะคะอ่า ต่อไปข้อสิบห้า ให้ เอ บี มาสองเซต สองเซตนะคะ ปึ๊บ A อ่ะไม่กลมไม่กลมขอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ให้ A กับ B มานะคะเป็น A กับ B มาโจทย์ถามหาว่า A มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ใช่ไหมลูกเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูพอบอกถามหา A A คือตรงนี้ A คือตรงนี้นะคะทีนี้โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างโจทย์ให้เรามาว่า เอ บี มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน แล้วให้มาอีกว่า A intersect B มีหนึ่งร้อยเอ็ดตัวตรงนี้ค่ะลูก A intersect B มีหนึ่งร้อยเอ็ดตัวแล้วบอก A กับ B มีสมาชิกเท่ากันแปลว่าครูให้ตรงนี้เป็น A ถ้าตรงนี้ A ตรงนี้ A ด้วยนะคะเท่ากันยังไงแปลว่า A เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งกับ A B ก็เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งกับ A มันก็จะเท่ากันใช่ไหมฮะโจทย์บอกว่า A union B เป็นสองร้อยสามสิบสาม A union B ก็คือสามที่นี้ ก็จะเป็น A บวกหนึ่งร้อยหนึ่ง บวก A เท่ากับสองร้อยสามสิบสาม A บวกหนึ่งร้อยหนึ่งบวก A ได้สองร้อยสามสิบสาม ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งบวก A บวก A เป็น สอง เอ ได้สองร้อยสามสิบสาม สอง เอ เอาหนึ่งร้อยหนึ่งมาลบ สองสามสามลบหนึ่งร้อยหนึ่ง เหลืออะไรเอ่ยหนึ่ง สาม สองเพราะฉะนั้น A เดียวเป็นหกสิบหกเอาสองมาหารนะคะเอาสองมาหารพอเราได้แล้วว่า A เนี่ยเป็นหกสิบหกลูกขาโจทย์ถามหา เอ็น เอ เอ็น เอ คือตรงนี้อยากคาดลาดตอบหกสิบหกไม่ได้นะคะ เอ็น เอ คือตรงนี้ต้องเอาอะไรลูกหนึ่งร้อยหนึ่งรวมกับหกสิบหก หนึ่งร้อยหนึ่งรวมกับหกสิบหกเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด โอเคพอได้ไหมคะสิบห้าข้อฮะ